มาครับผมเจอกับสำราญบ้านนา เช่นเดิมนี่ อันนี้ก็จะเป็น เนื้อ ที่เราซื้อมาเราก็ตากแห้งไว้โอ้ยแห้งหลายแล้ว เบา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 ไฟ นี่ อันนี้ก็จะไปกินเย็นด้วยเลย กินเช้าด้วยแล้วก็กินเย็นด้วย ส่วนนี้ก็จะเป็น ต้มจืดมะระยัด ไส้หมูสับ พอละมั้งทอด พอแล้วพอแล้วพอแล้วทอดสุกเลย เนื้อมันก็กรอบอยู่แล้วนี่ ข้าว1กระสอบ5 บาทโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง มา ต่อกันนี่ไข่ดาวไข่ดาวไข่ดาว อันนี้จะประกอบเป็นไข่ดาวเป็นไข่ไก่เด้อ เรามีทั้งไก่มีทั้งเป็ดนะ นี่ เรามีทั้งเป็ดมีทั้งไก่อาหารบ้านๆง่ายๆสไตล์สำราญบ้านนา โอเคครับเสร็จ เป็นที่เรียบร้อยนี่มา แป๊บหนึ่ง มะระยัดไส้หมูสับ ให้ภาพมันบรรยายเลยนี่เอ้า อันนี้เรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็น ไข่ดาว2ใบไข่ดาวมะตูมไข่ดาวมะตูม2ใบกับเนื้อทอดนี่ น้ำปลาหรือว่า ขออนุญาตใส่ฝาเขียวนะวันนี้ อ๋อ นี่ใส่ฝาเขียว เหยาะนี่สักหน่อย โอเค ไข่ดาวมะตูม รับรองว่าแซ่บโอเคครับขออนุญาตไปอาบน้ำก่อน